ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ สุจริตต้องคิดเองได้ ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน รัฐบาลเพื่อไทยกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่ตีบตันมากขึ้นทุกทีไม่ใช่เรื่องความรู้ความสามารถของผู้นำเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีปัญหาเรื่องความบกพร่องทางสำนึกและจริยธรรมรวมอยู่ด้วย คงจำกันได้นะครับเมื่อไม่นานมานี้ รัฐบาลส่งเรื่องให้ศาลวินิจฉัยประเด็นมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง สาเหตุวิจารณ์กันว่า นายเสือกทุกเรื่องต้องการปรับคณะรัฐมนตรี จะเอาคนที่ชอบและคนที่ใช่เป็นรัฐมนตรี แต่ติดตรงที่เกรงว่าแพทองธารจะตกเก้าอี้ซ้ำรอยเศรษฐา วานนี้ สิบสอง มีนา มีมติศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วครับ แปดต่อหนึ่ง ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ไปดูคำวินิจฉัยกันครับ ศาลเห็นว่า รัฐธรรมนูญมาตราสามวรรคสองกำหนดหลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยคณะรัฐมนตรีต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม และมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคหนึ่งบัญญัติว่า พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกินสามสิบห้าคนประกอบเป็นคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน โดยรัฐธรรมนูญนี้วางกลไกป้องกันตรวจสอบและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบที่เข้มงวดเด็ดขาด เพื่อมิให้ผู้บริหารที่ปราศจากคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลเข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง จึงบัญญัติคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ ที่จะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติสูงกว่าบุคคลที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหารและเป็นผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานบริหารราชการแผ่นดิน การพิจารณาว่าบุคคลใดมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ ไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้าหรือไม่ เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกหรือไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก แม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอการลงโทษ เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทความผิดลหุโทษหรือความผิดฐานหมิ่นประมาทตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเจ็ด การเสนอบุคคลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี เป็นดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาคุณสมบัติดังกล่าว และเป็นผู้รับผิดชอบในการนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งบุคคลเป็นรัฐมนตรี และเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการดังกล่าว นั่นคือนายกรัฐมนตรีต้องมีวุฒิภาวะมากพอที่จะสามารถใช้ดุลพินิจว่า คนที่จะรับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีนั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ รวมทั้งเคยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ หมายความว่า คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องมีคุณสมบัติขั้นสูงคือมีความซื่อสัตย์สุจริตและไม่ละเมิดจริยธรรมเสียก่อน ถึงจะมองคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีออกว่าเป็นคนเช่นไร ฉะนั้นใครก็ตามที่คิดจะฉีกหรือแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้โปรดใช้สามัญสำนึกให้มาก เพราะการปราบคอร์รัปชันเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรครับ เพราะนายกรัฐมนตรีแพทองธารยังมีปัญหาอยู่พอสมควร ไม่สามารถใช้ดุลพินิจเองได้ว่าคนที่ตัวเองจะตั้งเป็นรัฐมนตรีนั้นสุจริตไม่ละเมิดจริยธรรมจริงหรือไม่ นี่คือความบกพร่องอย่างร้ายแรง จะตั้งคนมาเป็นรัฐมนตรีมันต้องแน่ใจครับว่าใจซื่อมือสะอาดจริงๆ ไม่ใช่ตัวเองยังไม่แน่ใจแล้วประชาชนจะไปคาดหวังอะไรได้ มาดูคำวินิจฉัยอีกท่อนครับ เมื่อข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่าการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นหน้าที่และอำนาจของนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นการใช้อำนาจในทางบริหารและต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมตามรัฐธรรมนูญ คำร้องดังกล่าวเป็นเพียงการขอให้อธิบายหรือแปลความหมายบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ วงเล็บ ห้า และวงเล็บ เจ็ด และพรบระเบียบข้าราชการการเมืองพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา เก้า วงเล็บ ห้า ว่ามีความหมายขอบเขตเพียงใด อันมีลักษณะเป็นการหารือเท่านั้น ยังถือไม่ได้ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของผู้ร้องเกิดขึ้นแล้ว อีกทั้งกรณีแต่งตั้งข้าราชการการเมืองตำแหน่งอื่นตามคำร้องซึ่งไม่ใช่รัฐมนตรี ก็เป็นอำนาจให้ความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีตามพรบเฉพาะข้าราชการการเมือง มิใช่การใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องด้วยเงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด วงเล็บสอง และมาตรา สี่สิบสี่ ขอทุบโต๊ะดังๆครับ เปลี่ยนมือกฎหมายรัฐบาลเสียเถอะ ชูศักดิ์สิรินิลไม่ควรทำหน้าที่นี้ต่อ เพราะมันจะประจานให้เห็นถึงความรู้ความสามารถด้านกฎหมายของรัฐบาล มีเสียงเตือนล่วงหน้าแล้วว่า ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยแปลความหมายของคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง มิได้ ไม่ใช่เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องมาตีความ ความซื่อสัตย์สุจริตมันจะเกิดกับนักการเมืองที่เข้ามาทำเพื่อชาติประชาชน ไม่มีเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว กลับกัน นักการเมืองที่เข้ามาเพื่อหวังกอบโกย ต่างต้องการความชัดเจนว่า สิ่งที่ตัวเองทำนั้นเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ แค่ต้องการใบรับประกันว่าตัวเองไม่โกงเท่านั้น แต่พฤติกรรมสวนทางอย่างสิ้นเชิง คิดว่าคนที่สะกดคำว่าสุจริตและจริยธรรมไม่ออกทำอะไรได้บ้าง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ